ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์ A to Z The Series โดยในคลิปนี้ผมมาใช้เวลาทั้งหมด 100 ชั่วโมงหรือ 4 วันเต็มๆ ในการเอาฮีโร่อักษร L ทุกตัวเข้าป่า ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ตัวป่าที่พอจะฟาร์มได้อย่างสบายก็จะมีลิปโป้กับลินดิสนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นลินดิสโคตรนานเลยครับแอบคิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่สำหรับฮีโร่ที่บันเทิงที่สุดในคลิปนี้ไม่ใช่ Liliana ครับแต่เป็นลัมเบอร์นั่นเองและผมจะขอเพิ่มความเร้าใจด้วยไอเทมทรงนี้ฮะดาบสายฟ้าเคปซานตีโบเคนสเปียร์และเฟเลียทูธและสำหรับใครที่พร้อมจะไปมันกับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง แล้วไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะ และสำหรับฮีโร่ตัวแรกที่ผมได้เล่นในคลิปนี้นั่นก็คือ Liliana mage สุดฮิตนั่นเองนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเกมนี้ตั้งใจจะเล่นลิโป้นะแต่ไม่รู้ทำไมนะเหมือนเพื่อนทะเลาะกันนะครับเขาหยิบลูเมียกับลอเลี้ยวมา ผมก็เลยแบบนี่มันตีนักเวทนี่ว่าเดี๋ยวหลุดตีมครับจัดไปเลย Liliana ฟาร์มแล้วก็เปลี่ยนเป็นพันนิดสดๆตอนนั้นเลย rune เลินยังไม่ได้เซตเลยจริงๆแล้วผมก็เคยเล่น Liliana ป่ากับลูกเพจอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเมื่อก่อนถ้าจะให้ฮีโร่ตัวนี้ฟาร์มไวๆเนี่ยต้องเป็น rune ตีไว32นะอันนี้ rune เจาะเวท88ก็จะมีความช้านิดนึงนะและนี่คือ fight แรกของพวกเราครับกบรวบมาอย่างสวยผม stun ต่อแต่ไม่ได้เกาครับสงสัยลาวิวไม่คันฮะจังหวะนี้อะไรวะเนี่ยก็คือเรามากัน3คนครับแต่กว่าจะได้ first blood เนี่ยโคตรทุลักทุเลเลยแถมตาย2คนด้วยคุ้มไหมเนี่ยเวล5ครับเอเลนดอร์เข้ามา 1-4 ตรงนี้จัดการซะหน่อยละกันจากนั้นลูกจีก็เดินมาครับเธอบอกว่าคันมากเลยค่ะเกาให้หน่อยจัดให้เลยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าน้องคิกซี่อ่ะยังไม่หายคันครับผมกลัวว่าน้องคิกซี่จะไปฟ้อง GM ว่าผมบริการไม่ดีก็เลยจัดโปรโมชั่น1แถม1ให้เลยฮะฉากนี้พวกเราจอมขมังเวทครับรวมตัวกันมาขโมยมังกรแสงจากนั้นก็แผงฤทธิ์ใส่กิลเดอร์ครับ ปับเขาให้ภาพเดิมเลยครับไอแลนดอน1-4เขาพริ้วนะแต่ว่าเรามีลอเลี้ยวดักอยู่ครับผมสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ 11-10 นะครับถือว่าใช้ได้เลยและฉากนี้ครับผมรู้ว่าเมลิเลน่าเนี่ยอยากขอบคุณคริกซี่มากๆที่ patch ล่าสุดน้องเขาได้ทำการ buff skill 2ให้กับเรานะฮะเนี่ยครับเลยมาใช้ให้น้องคริกซี่เขาดูว่าเฮ้ย skill 2ของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นจริงๆนะที่ buff มามันเห็นผลจริงนะครับขอบคุณน้องคริกซี่นะฮะเมลิเลน่าบอกไอ้เพชรมึงหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย โอ้ โหยังเร็วสุดอยู่นะครับมาตินจ่อหลังเคนมาแล้วครับจังหวะนี้เราเกาไปเอาโดนคิกซี่เฉยแล้วกูกลับบ้านนะน้อง อย่าอยู่ตรงนี้ ไม่เชื่อฟังอุ้ย โอ้โหยังมีแถมอีกหนึ่งและฉากนี้ลิเลน่าควรจะตีมังกรแสงแต่เสือกเลี้ยวขึ้นข้างบนด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมปา stun ไปภาพอย่างนี้มันโดนแน่นอน แกนะแก บังอาจมาหลบ skill 2ฉันแค่นี้ต้องชำระ นึกว่าจะหลบกูอีกแม่งผิวจ้าเข้าสู่ช่วงนาทีที่ 11 ครับรูปเกมยังคงดีมากๆปล่อย skill ไปจังหวะนี้คิกซี่ตัวแตกมีการนัวต่อเป็น team fight ใหญ่แล้วปล่อยลูกแก้วไปจังหวะนี้สะบัดหางโป๊กลาช็อตเข้าสู่นาทีที่ 12 ทุกอย่างยังคงสดใสครับจังหวะนี้โป๊กไปโคตรเจ็บแล้วไหลต่อที่เอเลนดอร์นี่คือ fight สุดท้ายของเกมนี้ครับกบรวบอย่างสวยเห็นหมวยล่วงลงไปก่อนแล้วมีเอเลนดอร์เกิดขึ้นมาแต่ก็ตัวแตกลงไปอีกที และนี่คือนาทีชีวิตของหมาแก่ตัวหนึ่งที่พยายามจะ ulti พุ่งหนีแต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไป และแล้วตี้จอมเวทก็พ่ายแพ้ฮีโร่สอน L ตัวต่อไป มหาเทพลิปโป้20 บาท และความดีงามของ skin นี้คืออาวุธใหญ่ยาวเท่าแขน แล้วฝั่งตรงข้ามก็มาเป็น skin อนิเมะสุดน่ารักเช่นเดียวกันฮะช็อตนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นความโชคดีของเราครับกบเวล 2 พอดีและมี 2 skill แต่กระตุยนุ้ยก็รอดจากการโดนรวบไปได้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ kill แล้วแต่เอลซูซูมโดนเฉยสวยครับพี่ชายเข้าสู่ช่วงเลเวล 6 ครับมาป่วนซิลซะหน่อยแล้วต้องขอบคุณ GM จริงๆฮะที่ทำให้ลีโป้ตีไกลได้ หลอมรอบจากนี้ผมก็จะมาช่วยเพื่อนนะครับแต่ไม่ทันโดนกระต่ายซอยตัวแตกอยากให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับกระต่ายมันจะหนืดๆนะเพราะว่าเราออกดาบฟ้าชิ้นแรกนะครับของโคตรดีเลเวล 11 ฉากนี้ผมโดนลุม2นะแต่ว่ามีเพื่อนมาช่วยลงฝั่งตรงข้ามเป็นเฮเลนนะฮะแต่เราก็ฟาดหมดไม่สนว่า heal เท่าไหร่นะครับจังหวะนี้เพราะว่า ulti เราก็เด้งเลือดได้เหมือนกันครับก็วัดใจไปเลยเลเวล 13ครับ skill 2 เปิดไปก่อนหนืดจัดเหมือนเดิมครับพอกระต่ายวิ่งไม่ออกก็ลูด skill 1ใส่ครับคาป้อมกันไปเลยทีเดียวแต่ว่าเล่นลึกขนาดนี้ก็ออกยากอยู่ครับเลเวล 14 ครับลิโป้จังหวะนี้นี่คือสะบัดดาบระยะไกลเหมือนเป็น carry ตัวหนึ่งเลยใช้ความถึกเข้าสู้เก็บคาบ้านซะหน่อยฮะและนี่คือพลังเด้งเลือดจาก ulti ของลิโป้ครับโอ้โหแป๊บเดียวแทบเต็มหลอดและฉากนี้ครับเริ่มต้นจากการที่ผม skill 1ว่าวจากนั้นผมก็เดินมึนๆอื่นๆนะฮะรู้ตัวอีกทีเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดก็เลยเดินกลับออกมาซ่อนอยู่ที่พุ่มก่อนนะประเด็นก็คือมัน late แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นคาป้อมเท่าไหร่ไม่รู้จะโดนล้อเลี้ยวโกรธหรือเปล่าและแน่นอนนะครับมันต้องมีฝั่งตรงข้ามหิวและไม่รู้ว่าผมอยู่ในพุ่ม
ไอเชียลิโป้นี่มาจากไหนวะ
และนี่คือฉาก Skibidi off การแกล้งสลิมนะฮะลิโป้เลือดโคตรน้อยแต่ว่ามี ulti นะครับกดเด้งเลือดฟาดฟาดฟาดสลิมตัวแตกนะครับน่าสงสารมากเลยเป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยไปกันต่อที่ลาวิวครับอันนี้กด ID หลักเลยนะเพราะว่าอยากเล่น skin สวยๆนะฮะเปิดมาฉากแรกพี่โตก็เดินมาทักทายเลยฮะกินเนื้อแท้เปล่าและนี่คือความลำบากของลาวิวป่าฮะตี creep ทีละ100 creep ทีละ90หนำซ้ำเอลสูฝั่งตรงข้ามยังใจร้ายขโมย creep ไปอีกความซวยยังไม่จบเวเลสเพื่อนเราโดน first blood ฮะคือฝั่งตรงข้ามเขาเอาเราอย่างเยอะครับส่งชาลอตมาเวทบับบูโอเมเจ้าฉากนี้ก็ทำใจดีสู้เสือครับกด punish ให้ได้ก็พอฟับเข้าให้โตโลเห็นแก๊งเลือดน้อยพุ่งเข้ามาเปิดครับจังหวะนี้ลาวิวยิงสวนกลับไปโอ้โหสกิดชัดๆแล้วแกลกใจสู้กลับมาดึงอีกรอบนึงงานนี้บอกเลยว่าวัวแตกและฉากนี้ครับผมใส่เพลงที่เข้ากับท่าทางการเดินของโตโร่สุดๆแต่ยังไงก็ตามได้โปรดอย่าอ่านที่ชื่อของเขาฮะและจังหวะนี้พี่โตเดินเลี้ยวมาหาลาวิวไม่ได้แดกกูหรอกนี่จะแก๊กดูดวัวไปดิครับ
แล้วพอลาวิวเครื่องติดเนี่ยมันก็จะซอยไม้ยืด
ไม่ได้สักตัวเลยกูนาทีที่3ในขณะที่ผมกำลังจะ warp กลับบ้านไปรีเลือดนั้น minimap ก็บอกผมว่ามึงไปกันบ้านก่อนไหมและฉากนี้ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากผมภูมิใจที่สามารถปกป้องเลือดหลังป้อมนั้นได้นาทีที่4ครับเล็ง ulti ที่หัวเอนโซปาดขวาเพื่อหวังผล
เธอจะมีใจ
โอ้โหวัวหล่อเกินพิมพ์ผิดพิมพ์แก้ใหม่กูก็ยังพิมพ์ผิดเหมือนเดิมเฮ้ยแต่พี่วัวเขาเข้าใจนะแล้วพอผมชมเข้าหน่อยพี่แกก็มาเบ่งกล้ามแอคอาร์คอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้มันเข้าข่ายโยนแล้วเนี่ยพี่ชาย
ชาลอตโดนดูนะครับไข่มุกติดคอแล้วมั้งนะช็อตนี้เป็นอุทาโบนะครับว่าก่อนที่ลาวิวจะยิง ulti เนี่ยควรถามแก๊กก่อนว่ามี skill โซ่หรือเปล่าแก๊กบอกโซ่ไม่มีดูดจุลินทรีย์ไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ ulti นาตยากันซีซีผมสงสารเพื่อนจริงๆนี่จะทำให้แก๊กดูแย่และนี่คือหนึ่งใน combo ที่เจ๋งที่สุดในเกม RoV
ดึงเข้าป้อมมาตามตามดูดตามตามบอกเลยว่าของโคตรดีเอาไปลองเล่นกันได้ฮะใครโดนเข้าไปนี่ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอย่างแน่นอนครับผม
ว่าแต่กูจะช่วยแก๊กยังไงวะ
เนี่ยลาก่อนเพื่อน
แล้วคือพี่วัวเป็นไรไม่รู้ครับเห็นผมเลือดน้อยทีไรต้องโดดเข้ามาตลอด
นี่มันตัวแก้ทางโตโร่ระดับ SSSR นะเว้ย
และช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแก๊กยังคงดึงได้อย่างแม่นยำเหมือนเดิมแต่เหมือนพี่โตจะไม่เล่นเยอะอีกต่อไปแล้วและด้วยพลังของ double carry ลาวิวกระต่ายซอยวัวเข้าไปครับผมซอยต่ายเอาเยอะจ่ายโดดเข้าไปขาป้อมและหลังจากชนะ fight ครับเราได้ barrack มาถึง2ทางแต่ก็ยังไม่พอใจต้องการ barrack อันที่3ทางนี้โดน stun นิดหน่อยแต่โดยรวมก็ยังมันอยู่เลเวล15ครับเพื่อนตีมังกรแสงกันอยู่ส่วนเวเลสโดนลุมกระทืบผมใช้วิชาความรู้ทั้งหมดที่สั่งสมมาครับยิงไปช่วยเพื่อนแต่ตัวแตกไปก่อนแถมกู skill ไม่โดนใครเลย yes ma'am เมลาวิวอย่าเพิ่งปิดคลิปผมครับดูฉากนี้ก่อนนี่ stun โดนแล้วก็แทง ชนะจนได้ครับเกมนี้สนุกมาก1ดาวรำๆไปต่อกันที่ฮีโร่ดึกดำบรรพ์ที่ผมไม่เห็นใน rank เลยมากว่า50 ปีและนี่คือตาแรกของผมในรอบหลายเดือนเผลอๆเป็นปีบันเทิงเลยทีนี้ชื่อของเขาก็คือลอริออนนั่นเอง
เริ่มเกมมาผมอัพ skill 2นำก่อนเลยฮะปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ฟาร์มใช้ได้อยู่นะเนี่ยพอได้ buff แดงปุ๊บผมก็จะเดินมาป่วน offlane ซะหน่อยนะฮะแต่เสียดายมากๆครับที่แพนด้ามาเติมผมช้าไปหน่อยไม่งั้นเนี่ยได้ลิงวัดหนังไปแล้วนะครับช็อตนี้ปล่อยรอดไปก่อนละกันเวล4ครับตอนแรกกะว่าจะ ulti แบบสวยๆเลยแต่ออยโผล่มาตกใจครับโลกเลยทีนี้ขออนุญาตพุ่งหนีก่อนแล้วกันนะผมและนี่คือ combo ที่ผมและนิกคิดค้นขึ้นมาลอริออนยกเปิดลัมเบอร์ยกต่อบอกเลยว่าเอาเรื่องและฉากนี้ครับผมอยากให้ชีวิตเนี่ยมีความท้าทายเพิ่มขึ้นนะเลยตัดสินใจเข้าไปแย่ง buff ฟ้าอ้อยดูครับผมทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะจนกระทั่งมีลิงวัดหนังเดินมาฮะฉากนี้บอกเลยว่าครูอดินันนะครับต้องไปทำบุญหน่อยแล้วนะ skill 2โดดทุบไม่ติดคีครับแต่ตีธรรมดาติดคีอันนี้คือเห็นตัวเองตอนเล่นลิงเลยครับถ้าตอนไหนดวงซวยก็จะประมาณนี้ครับตัวเตะฉากนี้ขอตั้งชื่อว่าป๊อก3 2เด้งครับแพนด้านี่หล่อมจัดอะย่ำดำมอมแม่จะว่าไปลอริออนนี่มันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับเนี่ยฉากนี้ลิงไม่ต้องขยับฮะ
ยำดำมอม และนี่คือสูตรลับการเล่นลอริออนนะครับเราจะซ่อนหมากเอาไว้ก่อนนะจากนั้นก็ร้อยฝั่งตรงข้ามแหลมครับแล้วปา ulti เข้าไป
ยืนกันตั้ง3คนกูใช้ไม่โดนใครจริงๆเหรอวะเนี่ย
ไม่จริงนะลอริออนเม็ดทุเรียนอย่างฉันนะขอแก้ตัวอีกรอบนึงละกันนะคนดู
แต่เหมือน damage ไม่ค่อยจะพอ พอแล้วผมไม่ซ่อนแล้วหมากเมิกใช้มันตรงๆเนี่ยแหละนี่อุ้ยมีล้างโง่แต่ว่าไม่เป็นไรอะ damage ทีมเราเยอะอยู่
ว่าแต่แบ่งให้ฉันสักตัวก็ได้นะเพื่อน
และนี่คือ fight สุดท้ายของเกมนี้ครับเริ่มต้นด้วยการเก็บลิงแล้วก็เปิด ulti ใส่ดงฝั่งตรงข้ามแต่เสียดายที่เขามีล้างอะ damage เหมือนจะไม่ค่อยพอนะแต่ว่าฮาเตะมาคู่ได้บิดเติมพอดีและนี่คือฉากที่ผมพยายามเอาเยอะใส่ทีรี่ครับแต่ว่าเขามี flicker ตอนจบเกมขอไล่น้องทีรี่อีกรอบครับเพราะว่าเรามีลูกแก้วนะก็เลยเล่นเยอะได้นะแต่ว่ากำลังบวกแบบไม่ทันรู้ผลเลยเพื่อนตีป้อมจบซะก่อนนะฮะชนะครับผมไปต่อที่ฮีโร่อักษร L ที่โลกลืมไปแล้วนะครับนั่นคือลินดิสนั่นเองอันนี้คือเหมือนแบบผมมานั่งย้อนวันวานของตัวเองนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นกับนิกบ่อยมากนะลินดิสคู่กับตีมี่นะคือเมื่อก่อนเนี่ยลินดิสต้นเกมโหดมากนะครับแต่ว่าเขาโดน nerf ต้นเกมไปกลายเป็นตัวที่แบบต้องมีของต้อง late game ถึงจะโหดคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะฮะแล้วคือเกมนี้ฝั่งตรงข้าม combo อย่างดุโดเลียเซฟเฟล่านะครับผมถามจริงๆว่าฝั่งตรงข้ามมันจะตายกันเมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวอมตะเดี๋ยวฮิลเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะโดนอเลนเกี่ยวหัวมาครับแต่ว่ายังสไลด์ออกได้อยู่นะครับตอนนี้ต้นเกม late game นี่บอกเลยว่าหวังพึ่งตีมี่ชุบอย่างเดียวครับอาการนี้และนี่ก็คือ fight แรกของพวกเราครับหนีตายกันทุลักทุเลมากเกมนี้รู้สึกบวกตรงๆไม่ค่อยไหวนะครับผมหนีฟาร์มอย่างเดียวเลยและนี่คือตัวอย่างการโดนอเลนเกาะใส่หัวในช่วงเวลาเวล7เวล8นะครับโดดหนีก็แล้วกด punish ก็แล้วนะครับไม่รอดอยู่ดีตื่นมาสู้ชีวิตกันต่อครับวิ่งหนีกันเถอะเพื่อนและนี่คือ reflex ทารกของเอเลนดอร์ครับโอ้โหคุณนึกว่านักแข่งเข้าสู่ช่วงเลเวล13ตอนนี้ของเริ่มมีนะเป็น fight แรกเลยครับที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมนะฮะได้ซอยแบบมี damage กันหน่อยต้นเกมกลางเกมนี่คือ damage เราโคตรเบาเลยครับคุณผู้ชมถึงวาระของเธอแล้วเซเฟล่าแล้วฉากนี้เราเอาบับบูกันโดยไม่รู้เลยครับว่ามีอันเลนซ่อนอยู่ในพุ่มมาเขาก็ใจเย็นดีนะตีมี่ไม่มีชุบครับก็เลยตัวแตกไปโชคดีที่ damage เรายังพอจะแรงอยู่ครับและคาเฟนี่เปลี่ยนปืนมาไม่ติดคีย์ครับผมเลยยังรอดอยู่และฉากนี้ผมเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีครับแหลมแหลมมึนมึนงงงๆฮะคือผมแค่อยากลอง damage ulti ใส่ใครสักคนแค่นั้นครับแล้วก็ได้ test กับเอเลนดอร์พอดีเลยตัวแตกตอนเล่นนี่คือแบบว้าวจัดเลยครับเอเลนดอร์เลือดหายยังไวและความว้าวยังคงมีต่อครับ ulti ใส่เซเวล่าดอกนี้ทีเดียวแตกจากนั้นก็พยายามไล่ตามน้องโดเรียแต่ว่ามีร้านป๊อปคอร์นขับผ่านนะครับก็เลยถอยมาก่อนดีกว่าแล้วฟิลิวทูธมาครับหวานช่ำไหนขอ test damage หน่อยสิฟุบเขาให้เรียบร้อยโอ้พระเจ้า late game ลินดิสมันดีอย่างนี้นี่เองมีคนข้องใจอุ๊ยไอตัวนี้มันเก่งว่ะ <laughs> อุ้ย ตายเฉย หลังจากนั้นผมก็เพลินกับ damage เลยฮะโดยเฉพาะเอเลนดอร์บางๆเนี่ยโดนทีเดียวนี่ไปหวันเลยฮะแล้วไม่ได้แรงแค่ skill นะครับซอยธรรมดาก็โอเคนะแล้วความจิตหงุดเงี้ยวของผมเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นี้ครับเราสามารถทำให้แรงขึ้นได้อีกครับโดยการขายรองเท้าแล้วซื้อ Broken Spear ครับผม
และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการแรงที่สุดของลินดิส
นึกว่าเดอะเป็ดมาเองเลยนะเนี่ยแล้วถ้าจะให้เห็นชัดๆถึงความแรงเนี่ยเราจะต้องหาจังหวะในการกด ulti ใส่ทางด้านของคาเฟนี่ครับผม
แปลงร่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เลย อะไร
<laughs>
และก็เป็นอีกครั้งที่คาเฟนี่ไม่ปลอดภัย
ไปตอนที่ล้อเลี้ยวครับแต่ว่าเกมเนี่ยผมลืมอัดตอนเลือกตัว ขอยืมฉากแอนิเมชันล็อบบี้ของอีกเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin Dimension Breaker นะ ซึ่งสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะผมยอมกด ID หลักเลยเพราะว่าอยากเล่น skin สวยๆนั่นเอง ทีนี้ถ้าเล่น ID หลักมันก็จะมีความตึงมากกว่าปกตินะครับมาดูกันว่าตานี้เราเจออะไรบ้าง
และนี่คือ fight แรกของผมเปิดฉากด้วยความทุลักทุเล และจบลงด้วยความโหดของลูกเก็บไป 3 ตัว
แต่ความตึงก็อาจจะมาพร้อมกับทีมเวิร์กที่มีมากกว่า ID รองก็ได้นะ โดยเฉพาะฉากนี้ผมเดินเข้าไปเปิดใส่เรียวมาครับ จริง ๆเขาต้องรอดนะ แต่ว่าปัก ulti Laville เข้าหัวครับเลเวล8นะครับฉากนี้เราลองบวกเทนดูนะ แรก ๆ ก็เลือดลดเยอะดีนะ แต่พอ skill passive ของเทนเริ่มทำงานนี่เออเฮอเลือดพี่แกนี่ไม่ลดเลยครับผมสรุปคือ fight นี้ไม่คุ้มเลย ตื่นมาบวกกันต่ออันนี้ลิเลน่าเอาเยอะจัดแล้วก็ flick หลบผมด้วยไงประเด็นแต่ด้วยความที่เขาเลือด low ครับแล้วก็เก็บต่อได้แบบไม่ยากเท่าไหร่โชคดีที่แก๊กดึงเทนมาได้ฮะเลยแถมอีกหนึ่งตัวฉากนี้ครับกำลังฟาร์มเพลินๆ carry หัวแตกไปต่อหน้าต่อตาไอเราก็รักเพื่อนซะเลยอย่างนี้มันต้องแก้แค้นนะครับเอาคาบ่อคาบ้านกันไปเลยทีเดียว แล้วทีนี้กูเข้ามาลึกจัดจะออกยังไงวะเนี่ยนี่หลบไปหนึ่งทีครับแต่ว่าโอ้ย ใจเย็นๆก่อน
โอ้ yes เคลิเลน่ามาอีกหนึ่งตัว
และใช่ครับ การเล่นตัวนอก meta ป่ามักจะโดนหมั่นไส้เสมอ เทนทุ่มทุกอย่างทุก skill ครับ ไม่ว่าจะเป็น skill 2 และ skill 1 แล้วก็ ulti เพื่อจะปลิดชีพ อ้าว มึงหันไปทางไหนวะนะ <laughs> และฉากนี้ครับ กูว่า Laville แม่งเปิดโปแล้วเต็มหัวเลี้ยวมาที่อยู่ในพุ่มครับแก๊กดึงออกมานาตายาตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์
ได้เวลาขึ้นบ้านกันแล้วแล้วรอเลี้ยวทำแอค1-4อยู่ด้านหน้าครับผมกดแข็งยื้อชีวิตเอาไว้ครับแต่เรียวมาแทงแรงเหลือเกิน
และนี่คือ fight รองสุดท้ายแล้วครับผมล้อเลี้ยวของเรายังคง act พุ่งหน้าอยู่เหมือนเดิมฮะแต่รอบนี้เหมือนจะดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะเพราะไม่โดนเลียวมาแทง
เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
ในที่สุดก็มาถึงฮีโร่อักษร L ตัวสุดท้ายครับลัมเบอร์นั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปในหัวคลิปนะครับว่าเกมนี้จะเล่นสาย critical ขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยว่าอย่าหาทำนะจ๊ะเวล1ฟาร์ม buff แดงก่อนนะตี creep อยู่ที่ประมาณ 150 ติด creep 300 ถือว่าโอเคเลยนะ ผมก็ฟาร์มช้าๆไปเรื่อยๆนะแต่เลนล่างนี่ใส่กันนัวเลย และสัญชาตญาณ main ป่าครับต้องเดินมาช่วยเพื่อนว่ะ fight แรกก็เลยเกิดขึ้นนะตั้งใจจะเล่นสลิมนะ แต่ว่าได้กิลเดอร์มาก็โอเคอยู่ผมชอบไวโอทีมเรานะเขาจ่าย damage ค่อนข้างดีเลยฮะมีเกือบแตกครับเอาตัวบังนิดนึงเวล4แวะมาที่ offlane สักหน่อยฮะฟอเรนติโนอยู่ลึกจัดก็เลยโดน stun ไปรัวๆไม่ต้องขยับกันเลยทีเดียวและฉากนี้กิลเดอร์งงครับว่าลัมเบอร์มันฟาร์มได้ไง ผมก็เลยตอบกลับไปว่า
กูมีตีมี่ช่วยฟาร์ม
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมใครที่จะเล่นตามนะขอให้ไปเป็นทีมนะฮะแต่ทางที่ดีเนี่ยให้ผมเล่นให้ดูเป็นคอนเทนต์สนุกๆจะดีกว่านะครับไอ้บัตเตอร์ไฟนี่มันเข้ามายังไงวะ skill เราไม่ค่อยเข้าเลยนะต้องรอรอเลี้ยวรอเลี้ยวมาพอดี
อย่างนี้มันต้องเข้าไปนัวซะหน่อยแล้ว
บัตเตอร์ไฟจะโดนตีธรรมดาเบานะ แต่โดน skill โคตรแรงเวล11ฮะตอนนี้เรา critical creep อยู่ที่ประมาณ 700 กว่าแล้วนะครับถือว่าแรงใช้ได้เลย แล้วคือผมมาช่วยเพื่อนไม่ทันนะโอ้โหตายหมดตีเลยทีเดียว มีตีมี่ตื่นมาก่อน 1 คนนะ จังหวะนี้วิ่งเข้าไปเปิดแล้วผมก็ulti ตามยก 3 มาขาเปียกแล้วเข้าไปช้อนแกงหายไปสองแล้วซอยต่อไปที่บัตเตอร์ไฟครับจังหวะนี้แล้วมีฟอเรนติโนมาเติมอีกหนึ่งครับโชคดีที่ผมมี skill 2พอดีซิกแซกออกมาเวล12ครับตอนนี้เราคี creep อยู่ที่ประมาณ 1,170 นะแต่จริงๆแล้วการเล่นลัมเบอร์เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยได้ตีสดใส่คนธรรมดาเท่าไหร่นะมันจะเป็นประมาณลูดเข้าไปแล้วก็ skill 1มากกว่านะฮะ
และนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างลัมเบอร์ท่าพระจันทร์กับบัตเตอร์ไฟรังสิตพวกเขาคือตัวป่าที่มีจำนวนเลือดใกล้ๆเคียงกัน คุณผู้ชมดูฉากที่กระโดดเข้าหากันแบบนี้สิอย่างกับอนิเมะเลยและการกระโดดใส่กันครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่า damage ของลัมเบอร์ critical นั้นยังไม่เพียงพอผมหลบซ่อนอยู่ในพุ่มลักวักแท่งอันยาวใหญ่ออกมา และนี่คือโรมมิ่งที่ดีที่สุดเขาวิ่งมาจากเลนกลางเพื่อ save ชีวิตผมขอบคุณครับแต่ถ้าจะดีใจนะมันยังเร็วเกินไป
ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนหลบเร็วฟลอเรนติโนอ้าวจบแล้วฮิโซกะอ้อยก่อน
เล่นลัมเบอร์ป่ามา 11 นาที 47 วินาที
ยังไม่ได้เอา objective ให้เพื่อนสักกับตัวเดียวครับนี่คือตัวแรก
ตีนานใช้ได้อยู่ครับจนเพื่อนรำคาญต้องมาช่วยอ่ะและนี่คือฉากที่ผมภูมิใจมากครับยก 3 มาขามเปียกแต่ว่า สงสัย team fight ใหญ่จะมีปัญหาขอเก็บทีละตัวก่อนกันแล้วกัน ulti ดักทางไปจังหวะนี้ขอตีหน่อยเพื่อนสวยงาม
แล้วคือเกมนี้ส่วนใหญ่ผมได้ใช้แต่ skill ครับไม่ค่อยได้ตีสดเท่าไหร่ก็เลยเกิดความเซียนอยากจะตีสดมากๆครับเลยเข้ามาคาป้อมฟลอเรนติโนซะหน่อย
หรือพูดง่ายๆว่าโยนครับผม
อันนี้คือตีมี่พยายามชุบแล้วนะแต่ว่าโดนมวยผลักเข้าป้อมไปอีก
ไม่รอดครับผม
ฉากนี้ให้ดูความโหดของไวโอเลตครับลากมาหาเพื่อนนะแล้วก็หันกลับไปยิง เอาเรื่องจัดอะแวะตีก็อสเลเยอร์สักหน่อยครับผม
ตีเสร็จปุ๊บยังไม่ทันทำ wave เลยฮะ
อันเลนโดดเข้าไปเปิดเลยครับผมก็โอเคเพื่อนบวกก็ได้วะและด้วยความโหดของทุกคนนะครับก็สามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้หมดตี้เลยนะฮะ
และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ A to Z อักษร L นะฮะเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับผมมีงานค่อนข้างเยอะนะก็เลยไม่ได้ทำ A to Z ออกมานะครับก็ต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะครับที่ทำให้รอนะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมชอบ Laville มากที่สุดนะรู้สึกมันมีความกลมกล่อมมีฉากแปลกๆเยอะดีนะฮะเพื่อนๆชอบฉากไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ